พัฒนาเครือข่าย นะคะได้สนับสนุนจาก ศูนย์ทดลองเมืองการพัฒนาเครือข่าย ใหม่นี่แหละเป็นการขับเคลื่อนเพราะว่าเวฟของกาแฟมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความ ของคนรุ่นใหม่ก็คือเราเชื่อว่าพลังของ
วิมลสิริค่ะ จากพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะทำงานวิจัยด้านกาแฟมาประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วค่ะ ที่วันนี้เดินทางมาจันทบุรี เพราะรู้สึกแปลกใจว่าจันทบุรีมีการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะให้รสชาติที่โดดเด่นเมื่อปลูกที่ระดับความสูง ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ1,000 เมตรขึ้นไปเหนือระดับน้ำทะเล แต่จันทบุรีเนี่ยอยู่เกือบเทียบเท่าระดับน้ำทะเลเลย สามารถที่จะดึงรสชาติของกาแฟที่จังหวัดนี้ค่ะออกมา โดยสามารถที่ยังชูรสความเขาเรียกว่ากลิ่นที่หอมคล้ายๆดอกไม้สีเหลือง แล้วก็น้ำอ้อยสดออกมา ปกติเราก็หาได้ไม่ง่ายนักสำหรับกาแฟที่ปลูกที่พื้นที่ไม่สูงนักนะคะ
แต่ร้านก็มีแนวทางแตกต่างกัน เขาก็เริ่มกลับมาทำรสชาติของตัวเอง ก็จะมีกลุ่มคนที่ เหมือนดื่มกินกาแฟจากคน new gen เนี่ยมากขึ้น แล้วก็เป็นเครือข่ายที่เรากำลังรวบรวมให้เข้มแข็งขึ้นของจันทบุรีครับ